TokuButsu ขอนำเสนอ 10 อันดับฮีโร่ยอดนักสืบ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดรับ donate แล้วนะครับ ทั้งช่องทางปกติและทาง True Money Wallet ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องเราให้มีผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆ ก็สามารถ donate มาเป็นกำลังใจให้กันได้ตามกำลังศรัทธา และก็ต้องขอขอบคุณตัวแทนจากทั้ง 3 เขตที่ donate มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ อันดับที่ 10 Mask Rider Double 2 คนรวมเป็นนักสืบ 1 คน สุดยอดนักสืบแห่งโลกไรเดอร์จึงได้ถือกำเนิดขึ้น โดย Mask Rider Double นั้นเกิดจากการรวมร่างกัน ระหว่างยอดนักสืบผู้รู้ทุกเรื่องราวในเมืองฟูโตอย่างฮิดาริโชทาโร่และชายหนุ่มผู้มีแหล่งข้อมูลเป็นจำนวนมาก ซึ่งจัดเก็บไว้ในรูปแบบของชั้นหนังสืออย่างฟิลิป และพวกเขายังมีหน้าที่ที่ต้องคอยปกป้องเมืองนี้จากอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากเหล่าโดพันอีกด้วย เอาละ
เอาละ
นับความเงี่ยนของมึงเอาไว้ซะ
นับความเงียบของมึงเอาไว้ซะ
ซึ่งก็ขอบอกเลยว่าคอนเซปต์ในการแปลงร่างนี่โคตรแปลกนะฮะ แถมตัวละครของพระเอกทั้งสองคนเนี่ย ถึงจะมี2คนก็ทำให้เรารู้ว่ามีข้อแตกต่างกันนะฮะ เป็นนักสืบ2คนที่เท่มากๆ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 10 ของเรา อันดับที่ 9 Daredevil ชายในชุดปีศาจสีแดง ผู้คอยไล่ล่าอาชญากร แมตต์เบอร์ด็อก ทนายความตาบอดที่ในตอนเด็กๆนั้นเขาได้ประสบอุบัติเหตุ โดยการที่เขาเข้าไปช่วยเหลือคนแก่ จนทำให้สารเคมีจากรถบรรทุกกระเด็นใส่ตาพี่แก่จนทำให้พี่แกตาบอด โอ้โห เป็นคนดีนี่ลำบากจริงๆ แต่ถึงจะซวยพี่แกก็ยังมีข้อดีอยู่ ตรงที่ว่าหลังจากที่พี่แกตาบอดแล้ว พี่แกก็ได้รับความสามารถพิเศษ เช่น สามารถดมกลิ่นได้ไกลเป็นกิโล โอ้โห มึงคนหรือหมาเนี่ย แถมยังได้ยินเสียงที่คนปกติเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ยินด้วย เมื่อได้พลังเช่นนั้นมาพี่แกเลยเอามาใช้ในการปราบปรามเหล่าอาชญากรและสืบหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายของเมืองด้วยสมญานาม
ไข่ลูกเคยไข่ลูกเคย
ทุยมันคนละเรื่องแล้ว และนอกจากความสามารถในการต่อสู้ ความสามารถในด้านการสืบสวนเพื่อหาตัวคนร้ายก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 9 ของเรา อันดับที่ 8 หุ่นยนต์ยอดนักสืบเค โอ้โห เรื่องนี้อย่างดักแก่ เรื่องราวขององค์กรบาโดที่ต้องการจะยึดครองโลก กรมตำรวจจึงได้สร้างหุ่นยนต์ยอดนักสืบเคขึ้นมา เพื่อคอยปราบปรามเหล่าอาชญากรร้ายให้สิ้นซากไป ถ้าอยู่ในโหมดปกติพี่แกเนี่ยก็จะใส่ชุดสูทฮะแล้วก็จะมีตาสีเหลือง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่แกโกรธขึ้นมาและเข้าสู่โหมดต่อสู้ แกก็จะถอดเสื้อโค้ทแล้วก็เปลี่ยนเป็นตาสีแดงทันที แล้วก็พร้อมไฟกับเหล่าสัตว์ประหลาดแบบไม่กลัวตาย ก็เพราะพี่แกเป็นหุ่นยนต์นั่นเองแต่ถึงเห็นอย่างนี้พี่แกก็มีความรู้สึกนะฮะ สามารถเศร้าได้โกรธได้ก็ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ธรรมดาเลยทีเดียว และด้วยเหตุนี้จึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 8 ของเรา อันดับที่ 7 หุ่นยนต์ยอดนักสืบโรโบแท็กเรื่องราวของหุ่นยนต์สุนัขที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นเพื่อนกับมนุษย์ ซึ่งมนุษย์ที่เข้าไปอยู่นั้นก็ดันทำงานเป็นนักสืบโรโบแท็กจึงต้องช่วยมนุษย์ในการจัดการกับเรื่องวุ่นๆต่างๆ และคอยสืบหาตัวการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ โดยในโหมดปกตินั้น พี่แกก็จะอยู่ในรูปร่างของหมาน้อยน่ารัก แต่เมื่อต้องต่อสู้ พี่แกก็จะกลายร่างเป็นหุ่นยนต์สุดเท่ และถ้าใครไม่รู้เจ้าโรโบแท็กถือว่าเป็นซีรีส์เมทัลฮีโร่ลำดับสุดท้ายของทางโตเออีกด้วย บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้คือจุดจบของวงการเมทัลฮีโร่อย่างแท้จริงนะฮะ และแทบจะไม่มีใครจดจำเท่าไหร่ และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 7 ของเรา อันดับที่ 6 คาเมนไรเดอร์สเกลจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ดับเบิลตัวตนที่แท้จริงของเขานั้นก็คือนารุมิโซกิจิ ยอดนักสืบเอกชนที่ได้รับเข็มขัดและ memory มาโดยบังเอิญ และพี่แกยังเป็นอาจารย์ให้กับโชทาโร่อีกด้วย มีงานหนึ่งที่นายจ้างสั่งให้แกไปช่วยเหลือตัวฟิลิปออกมา ซึ่งนั่นก็เป็นจุดจบของพี่แก และยังเป็นตราบาปที่ส่งผลต่อโชทาโร่จนมาถึงปัจจุบันอีกด้วย และด้วยเหตุนี้เองจึงให้พี่แกมาอยู่ในอันดับที่ 6 ของเรา อันดับที่ 5 ขบวนการมือปราบอวกาศเดกะเรนเจอร์ เรื่องราวของเหล่านักสืบทั้ง 6 ที่ต้องคอยต่อสู้กับองค์กรอาชญากรรมเอเลี่ยนไนเซอร์ เพื่อปกป้องความสงบสุขและรักษาไว้ซึ่งคุณธรรม บอกเลยว่าเรื่องนี้ผมไม่พูดอะไรมากนะ เพราะเคยพูดไปหลายคลิปแล้ว เอาง่ายๆก็คือธีมเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวน การหาตัวคนร้ายนะฮะ แล้วก็การต่อสู้กับอาชญากรรม สไตล์หนังเซนไตนี่แหละ และความดีงามของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของตัวละครนั่นเองนะครับผมตัวละครเนี่ยมีเอกลักษณ์ทุกตัว แล้วก็มีความสามารถพิเศษทุกตัว โดยเฉพาะตัวละครเด็กเส้นช่องเราอย่างแจสมินโอ้โห บอกเลยว่าคนนี้นอกจากจะสวยและยังเก่งอีกด้วยนะฮะผมเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าที่ดูเนี่ยก็เพราะเธอล้วนๆนะและด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรา อันดับที่ 4 รอแชทจากภาพยนตร์เรื่อง Watchmen เขาคือฮีโร่ประจำกลุ่ม ซึ่งเป็นนักสืบที่ไม่เคยที่จะยอมแพ้กับความอยุติธรรม สโลแกนของเขาก็คือไม่ประนีประนอม หรืออ่อนข้อให้กับเหล่าอาชญากร และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้พี่แกนั้นเป็นที่ขิวของเหล่าตำรวจ เพราะคิดว่าแกเป็นศาลเตี้ยที่กระทำการโดยนอกกฎหมาย แท้ที่จริงแล้วพี่แกมีชื่อว่าวอเตอร์คอแว็กซ์ชายผู้มีหน้าตาอัปลักษณ์และมีอดีตที่ขมขื่นทำให้พี่แกนั้นผันตัวเองกลายมาเป็นศาลเตี้ยรอแช็กอย่างที่เราเห็น มึง ไอชาติคางคก ไอรกแผ่นดิน ไอลิ้นสองแฉก ไอแหวกกอหญ้า ไอหน้าประจวด ไอกรวดท้องร้อง ไอบ้องกัญชา ไอปลาไม่กินเบ็ด ไอเฮซับ และด้วยความสุดโต่งนี่เองก็เลยทำให้คนในทีมไม่ชอบพี่แกด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้จึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 4 ของเรา อันดับที่ 3 แบทแมน ทำไมกูต้องเสียงแหบด้วยวะเนี่ย เขาคือยอดนักสืบจากค่าย DC ที่ถูกสร้างมาแล้วหลากหลายเวอร์ชั่น และเชื่อว่าใครหลายๆ คนก็คงจะพอรู้เรื่องราวของเขามาอยู่บ้าง ถ้ายังไม่รู้ผมจะอธิบายให้ฟังสั้นๆนะฮะ บักฮัมน้อยบูดเวนตอนเด็กๆพ่อแม่มันถูกฆ่าตาย พอโตขึ้นมามันเลยต้องการที่จะจัดการกับอาชญากรเลยตั้งตัวเป็นแบทแมนจบ นอกจากความเก่งกาจทั้งสติปัญญาและก็การต่อสู้แล้ว สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าแบทแมนสุดยอดจริงๆ ก็คือเรื่องของความรวยนั่นเอง ใช่แล้วเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่รวยมากๆนะฮะ รวยขนาดนี้นี่มึงสามารถไปใช้ชีวิตแบบเสวยสุขได้โดยที่ไม่ต้องมายุ่งกับอาชญากรเลยนะ สบายจริงๆ และถึงแม้ว่าแบทแมนจะถูกสร้างมาหลายเวอร์ชั่นแค่ไหน แต่เวอร์ชั่นที่คนยอมรับว่าดีที่สุดก็คงจะเป็นเวอร์ชั่นไตรภาคของคริสโตเฟอร์โนแลน และในปี 2021 เราก็ต้องมารอติดตามชมนะฮะว่าเวอร์ชั่นของโรเบิร์ตแพตตินสันจะเป็นอย่างไร อันดับที่ 2 เชอร์ล็อกโฮมยอดนักสืบสุดฉลาดที่โลดแล่นอยู่บนวรรณกรรม เขาคือชายที่มีความสามารถในการอนุมาน และสามารถวิเคราะห์ทุกอย่างได้เป็นเหตุเป็นผล และนอกจากนี้เขายังมีความสามารถทางด้านดนตรี โดยเฉพาะเครื่องไวโอลินอีกด้วย และไม่ใช่แค่นั้น ในส่วนของการต่อสู้ เขาก็ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว ใช้สติปัญญาในการต่อสู้ โอ้โห สุดยอดไปเลย และไม่ว่าเชอร์ล็อกโฮมจะถูกทำเป็นซีรีส์หรือภาพยนตร์ ก็มักจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอ เพราะชื่อนี้หากินได้ตลอด และด้วยเหตุนี้เองจึงให้มาอยู่ในอันดับที่ 2 ของเรา และอันดับที่ 1 สุดยอดตัวละครฮีโร่ยอดนักสืบ นั่นก็คือ ใช่แล้วมันก็คือเอโดงาวะโคนัน จากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเองแท้ที่จริงแล้วเขาคือคุโดชินิจิ นักสืบม.ปลายที่ถูกจับกรอกยาพิษจนกลายเป็นเด็ก ถึงตัวจะเล็กนิดเดียว แต่กระเจียวผม5-4นะครับ ทุยไม่ใช่แล้ว และด้วยความฉลาดของตัวละครนี้ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็ต้องมีคดีให้ไขอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นนักสืบที่ฉลาด และเป็นตัวซวยด้วยในเวลาเดียวกัน ก็เพราะว่าต้องมีคนตายอยู่ทุกที่ที่มันไป และด้วยเหตุนี้เองจึงให้โคด้วย เอ้ย โคนัน มาอยู่ในอันดับที่ 1 ของเรา เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และช่วยกดไลค์ Facebook Fanpage เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย